ที่มัน
เฮ้ยออกแล้ว
มีอีกชั้นหนึ่ง
ยุคของศิลปะมันได้มาถึงแล้วเว้ย
ไม่แก้วเหรอ
บอกให้มันดูกำแพงนี้มันไปมองกำแพงฝั่งนู้นแล้วอ่ะ
เราชัดเจน
ชัดเจนจะเอา
เอาเลยนะขึ้นเลยนะขึ้นเลยขึ้นเลย
เขาไม่อยู่พี่
ตั้งแต่ขั้นแรก
โอ้โห
สวัสดีครับทุกคนพวกเรา The Snack ครับผมจีโน่ครับและอยู่กับเพื่อนอีกหลายคนมากมาย ยุคของศิลปะมันได้มาถึงแล้วเว้ย
ไม่แก้วเหรอ
ไม่เปลี่ยนยุคอีก
แต่งใหญ่ใส่ให้สุดสิ
วันนี้เราได้โจทย์จาก Honda มาให้มาเนรมิตผลงานศิลปะบนรถ GROM
อ่า
เฮ้ย Honda GROM
แต่มันธรรมดาไปครับ เราเลยอยากที่จะเนรมิตบ้านหลังนี้ด้วย
อ่า
บอกเลยบ้านหลังนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นความทรงจำในวัยมหาวิทยาลัยของผมที่ผมได้มาอยู่ที่นี่ ซึ่งจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของมหาวิทยาลัยรังสิตแต่เรามาสนุกกันแค่นี้ไม่ได้ทำไมวะเราต้องไปน้องก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี
จากที่ผมมีประสบการณ์ด้านการศิลป์แล้วพี่คนเดียวพี่เอาไม่อยู่เลย
เฮ้ย
มันยังไม่สนุกมันยังไม่มันพอ
เฮ้ย
ถูกก็ยิงเกินไปละ
ไม่
มันดูถูกแล้ว
เอา
ผมมีทีมหนึ่งมาช่วยพี่ไง
เฮ้ย
พี่จะเหนื่อยไง
อย่าบอกนะว่า Pavement
เอ้าพี่ก็รู้นี่ เอ้าพี่ครับขอเชิญทีม Pavement หน่อยพี่ พี่บอมพี่แฮนสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อันนี้บอมทีแฮนนะฮะบอมสามมือ มือสองมือก็ใช้อย่างอื่นอีกมือนึงใช้อีกแบบ
สวัสดีครับบอมนะครับ
สวัสดีครับพาวครับ
สวัสดีครับนนท์ครับ
นี่ถ้าใครเคยเห็นก็มาแล้วตั้งแต่ที่ไปเนรมิตสตูของเราจนวันนี้มาที่นี่แล้วพร้อมไหมครับ
ได้ครับไป
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาวางแผนกันก่อน
ไปเลย
โอเค
ไป
ได้
ผมแบบอยากอยากให้แบบมันมองภาพรวมหรือมองไกลๆเข้ามาแล้วมันเห็นแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันจะ
แบบมี impact อันเดียวใช่ไหม
ใช่แต่แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นก็โอเคแต่คือถ้าอยากให้ impact คือมันต้องมีวันเนี้ย
impact ไม่พอ paint อันนู้นแทนได้ไหม อันนี้มันเล็กไปอ่ะสีเราก็น่าจะเหลือด้วย
บอกบอกพี่ล่วงหน้านะ
นี่ New Honda GROM ฮะตัวใหม่แต่งได้ตามสไตล์ตัวเองในแบบที่เราต้องการ อย่างกับรถในฝันนะครับ จะชวนให้ทุกคนมาลอง ดี ไอ วาย ตามได้เลย
ผมนี่ได้เตรียมชุดแต่งมาให้พี่แล้วไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งด้านข้างของรถนะครับ แล้วก็ชิล
ชิล
เรามีชิล
กันลม
ชิลกันลมกันลมทำให้รถแรงขึ้นนะเวลาหมอบ
ใช่เหรอเดี๋ยวเราไปดู insert แล้วจะบอกทีละจุดเลย Ready to Mod Design มันเป็นส่วนที่ เป็นดีไซน์เฉพาะตัวนะครับ กับจุดยึดพิเศษ เพื่อความง่ายในการแต่งหลากหลายสไตล์ด้วยตัวเองเลย คือด้านหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี โฉมใหม่ เติมความโฉบเฉี่ยวในทุกการขับขี่ New Engine with High Speed Gear หรือเรียกว่า ห้า เกียร์นั่นเอง เครื่องยนต์สมรรถนะสูงพร้อมชุดเกียร์ ห้า สปีด เร่งได้ดั่งใจยิ่งขึ้นนะ แรงได้เต็มที่ยิ่งกว่าเบรก เอ บี เอส with G Sensor นะควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ จัดเต็มเรื่องความปลอดภัยนะฮะ ด้วยระบบเบรกอัจฉริยะนั่นเองนะครับผม ท่อไอเสียแบบ Slip On ถอดแบบจาก Big Bike เรือนไมล์ดิจิตอล Full แอล อี ดี Panel หน้าจอแสดงรายละเอียดครบถ้วนด้วยไฟแจ้งเตือนการเปลี่ยนเกียร์และไฟบอกตำแหน่งเกียร์
เอางี้เดี๋ยวผมให้เขาเนรมิตบ้านแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะกำกับอันนี้ให้
เนรมิตรถ เฮ้ย
เนี่ยฮะ ดูจากความมั่นคงแล้วฮะ
แล้วคนจะขึ้นไปยืนด้วยนะ
ความมั่นคงก็เห็นอยู่เห็นอยู่อะลมพัดก็ปลิวลงแล้วอะ
ยังไม่ทันทำอะไรงอซะแล้ว
พี่ว่านะนี่ตึกแพทย์เว้ย
ถึงแล้ว
เออมีมีพยาบาลด้วยเว้ยไม่น่ารอด
เออ
เดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ฝากอะไรบอกแม่บอกอะไรไหมฝากอะไรบอกใครไหมคุณซันนี่ครับ หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันอีก ร่วมสิร่วมสิ
ในภายชาติหน้า
เฮ้ยอันนี้สิ
เอาเลยนะขึ้นเลยนะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ผมยืนค้ำไม่อยู่พี่ถ้าพี่ตกผมก็ตกด้วยพี่
หักตั้งแต่ขั้นแรก เร็วเร็ว
ผมค้ำไม่อยู่พี่
คนชั่ว
โอเคทุกคน
ผมจะไม่ไปไหน
จับไปนะขออีกคนจับข้างหลัง
ทุกคนพร้อมปล่อยนะ
ไปนะพี่บอม
ให้สัญญาณพร้อมกัน
ไฟเดอะโฮ
สูงสูงสูง
ได้อย่างงี้ปะ
ผมยอมตายนะพี่ตกมาใส่ผมอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่โอ๋อย่าแกล้งนี้มันกล้องมันไม่ได้ถ่าย
ไม่ไม่ไม่ขยับไม่ขยับ
ดูดิเขาว่า ใครไปขยับเกงแขนเฉย
ดูดูพี่ปิง ก่อนที่จะขึ้นโลโก้เราอ่ะอาชีอ่ะเขียนคำว่า วี อาร์ Change
ยืนยืนปากจู่ งานที่นี่ดี
ดีนะ ไปถึงงานพ่นนะขาวเนียน
งานอะไรพี่ขาวเนียน
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ยี่มันกล้องอีกแล้ว กล้องอีกแล้วชีวิต
ก็อีกแล้วรู้สึกไงบ้างครับวันนี้
เนี่ยมึงตื่นเต้นชิบหายเลย ยิ่งไอตัวเนี้ยชอบมองกำแพงอื่นด้วย บอกให้มันดูกำแพงนี้มันไปมองกำแพงฝั่งนู้นแล้วอ่ะ
เราชัดเจนเราเป็นคนชัดเจน
ชัดเจนจะเอา
จะเอา
ใครทำเนี่ยนี่ใครทำ
พี่โอ๋ครับ
อ๋อไม่ได้ว่าอะไรสวยดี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 ตาเขามองเขามองอยู่สวยแบบสวย เดี๋ยวพี่พาวล่วงไง
อันแน่จริงมึงก็เดินมา
ไม่พี่โอบอกทำไมวะ
บอม
ครับผม
ชุดแต่ง
อันนี้
ชุดแต่ง
ชุดแต่ง
เดี๋ยวเราจะเริ่มไล่ตั้งแต่ตรงซีกนี้ก่อน
ไม่ใช่สิรถมอเตอร์ไซค์เขาดีกว่าออกแบบให้กับคนเท่ๆอย่างผมด้วยรถมาสไตล์เท่ๆไง Honda GROM ไงธรรมดา
เด็กๆแม่ไม่ค่อยซื้อหุ่นยนต์ให้เล่น
มีคนพูดจนได้
กำลังหารือกันอยู่
หารือกันเรื่อง
อ๋อแล้วก็ค่อยแกะออก
วาดนู่นนี่นั่น ขอลองปากกาหน่อย เออเออเออติดอยู่ติด นี่ผมจะมากูเดิลลงบนฝากระจังนี้
เฮ้ย
เขาบอกว่าแต่งใหญ่ใส่ให้สุดนะเอาให้สุดเลย
สีชมพูครึ่งหนึ่งฟ้าครึ่งหนึ่งสีเหลืองครึ่งหนึ่ง
เออก็แบบว่าพ่นแบบให้มัน merge เข้าด้วยกันถูกป่ะบนบนชมพูล่างฟ้าอ่ะ
ก็อันนี้ก็
บอมยังคิด
ไม่ต้องแบ่งเลยว่ะพ่นแบบฟุ้งสี
อ๋อเข้าใจแล้วกับอีกอย่างคือถ้าพ่นตัวนี้เป็นเงินใช่ป่ะแล้วให้เขาดูเดินนะผมว่าน่าจะเข้ากับมอลอม ชมพูฟ้าเหลืองนะโอเคไป ไปงั้นลองดูก่อนสักอันแล้วกันนะ เสร็จ
เนี่ยยัง
เสร็จแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วเชโด นี่มันชิวนี่หว่า
ต้องเอาอันนี้ออกก่อน
อ๋อมันเป็นคือชิวนี่เหรอ
ก็เดี๋ยวมาลื้อของแต่งของเขาเปลี่ยนเป็นของเราที่เราเพิ่งทำเมื่อกี้ที่เห็นภาพเฮ้ยไม่ใช่แขนกูไอ้
เอาอีกแล้วเหรอ
แม่งหน้าจริงๆเนี่ย แล้วเดี๋ยวมาดูเราจะถอดอะไรทีละชิ้นเลยแล้วดูว่ามีอะไรบ้างนะที่เราจะมาแต่งกันวันนี้ประกอบง่ายแต่งได้ตัวเอง
นี่ครับเขามีอุปกรณ์มาให้เราด้วยอ่า
เผื่อเราจะมาแต่งกับชุดแต่งเขานะ
เปลี่ยนเองได้ง่ายครับแต่งเองได้เลยไม่ต้องไปร้านจริง
ๆ มาดูต่อสมัครคอมเมนต์นะคนนี้
เอาหน่อยเถอะ ยังไม่ทำอะไรเลยวันนี้
เฮ้ยออกแล้ว อันนี้มันเป็นแค่ชุดแต่งครับผมคือมันถอดออกได้มาถอดฝั่งนู้น
แกะออกแล้วยังจะมีข้างในอีกอ่ะ
มันคือชุดแต่งมันพี่
นี่คือชุดแต่งเหรอ
ใช่ครับ
เงินไปแล้วกันนะ
นี่คืออะไรที่เราถอดมานะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะประกอบด้วย ชุดแต่งของเรา ลงไป
นี่กำลังวาดเลยครับ
โอ้โหสุดยอดไปเลยเพื่อนบึงแม่งสุด ไอ้โอ้มึงอย่าก้าวร้าวต่อหน้าแขกรับเชิญ
มึงมาตีหัวกูทำไม
เอากูดีใจไงสุดยอดนะวันนี้
ทั้งวันเลย
ทั้งวัน
สด
เดี๋ยวกลับไปต้องไปล้างจมูกกันอ่ะ
แต่แต่งเสร็จสวยมากนะ
เฮ้ย
หมายถึงมอไซค์เนี่ย New Honda GROM
ก็ยังดีอ่ะ
แต่งง่ายมากแต่งได้ตามสไตล์ที่เราต้องการอย่างรถในฝันเลยทีเดียวเชิญชวนเพื่อนๆมาแต่งแบบเราได้นะครับแต่งง่ายเลยเพื่อนๆอยากจะแต่งแบบของตัวเองก็ได้เหมือนกันนะครับผม
เอาง่ายเป็นรถที่มีคันเดียวในโลก
ใช่ใช่
มีคันเดียวในโลกถ้าขายขายเท่าไหร่
เขาเรียกประเมินค่าไม่ได้เขาเรียกใช้ศิลปะใช้ความเป็นตัวเองบ่งบอกนี่ต้องบอกตัวนี้เลย
ปรากฏมีลูกค้ามาเฮ้ยพี่พี่ผมอยากได้รถแบบนี้พี่จ้างพวกเรามาซื้อรถก็ได้นะ
สี่พันก็ไปแล้ว วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆ Pavement มากเลยนะครับผม
ครับ
ทำให้ศิลปะในคอนเทนต์นี้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญขอบคุณอะไรอีก
ขอบคุณมอลังสิตนะครับผมญาติผู้ใหญ่ใจดีนะพี่โจครับผมเชิญนะเชิญนะ
ครับผม
เจ้าของบ้านใจดีของเรา
ไม่รู้จะใจดีหรือว่าโดนบังคับครับ
ซึ่งตอนนี้ใกล้ถึงวัน open house แล้วด้วย
อ่า
ยังไงฮะ
ก็ใครอยากมาเห็นฝีมือของ The Snack ครับกับ Pavement ให้มาบ้านหลังนี้นะหาเอาเองว่าอยู่ตรงไหน
อ่า
ไม่บอกไม่บอก
open house วันที่เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสองครับยี่สิบสอง ยี่สิบห้าด้วยครับใครเดินเล่นในแถวๆนี้อยากจะมาถ่ายรูปก็ยินดี
น่าจะหาไม่ยากนะ
อยู่แยกเมืองเอกยังเห็นหลังเนี้ย
แล้วเห็นแต่ไกล
ครับ
ครับผมโอเคอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยถ้าเกิดชอบบ้านหลังนี้ฮะมาเยี่ยมเยียนกันได้ครับผมสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนใครอยากให้รถคันนี้ไปเฉิดฉายที่ไหนครับเรียกพวกเราไปได้ครับผม
แล้วเราจะเอารถไป
ไม่
แล้วอ่ะมึงให้เขาเรียกอะไรมึงพูดอะไรมั่วตัวไปหมดมึงเนี่ย
มึงก็พูดสิ
มึงมึงคอยดูพี่พาดิเดี๋ยวพี่พา
อ้าว
พี่พาไอ้เหี้ยโยนมาให้กูอย่างงี้โอเคไปแล้วนะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีจ้า
ไม่เหมือนต้องให้นี่
ต้นฉบับต้นฉบับ
ยังไง
ก็วันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีจ้า
ไป